เร็วเข้าสิเร็วเข้าสินับดีดีนับให้ดังดังนกฝูงหนึ่งมากมายเสียจัง นับดังดังนับให้ดีดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เร็วเข้าสิเร็วเข้าสินับดีดีนับให้ดังดังนกฝูงหนึ่งมากมายเสียจัง นับดังดังนับให้ดีดี เจ็ด แปด เก้า สิบ เลขหนึ่งตามด้วยเลข แอบแอบมองเลขสามตามมา เลขสี่ตามด้วยเลข เลขสี่ตามด้วยเลขห้า เลขหกจ้าตามมาไวไว เลขเจ็ดไปซ่อนอยู่ไหน เลขแปด ตามหาไม่เจอ เลขเก้ามัวแต่ม้วนอาย เลขเก้ามัวแต่ม้วนอาย เลขสิบตัวใหญ่พองตัวอ้วนกลม พวกเรามา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ